หลังประธานาธิบดีไช่อิงเหวินเดินทางกลับจากการเยือนประเทศพันธมิตรไต้หวันในแถบทะเลแคริบเบียนเมื่อวานนี้ นายหวงกัวชังสมาชิกสภานิติบัญญัติไต้หวันก็ได้แถลงข่าวจับกุมเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทำเนียบประธานาธิบดีและเจ้าหน้าที่กรมความมั่นคงแห่งชาติที่ฉวยโอกาสในภารกิจนี้สั่งซื้อบุหรี่ปลอดภาษีมูลค่า 6,450,000 เหรียญไต้หวันโดยใช้ช่องทางของด่านศุลกากรพิเศษเข้าไต้หวัน
结果搞了半天，正事不干，正事不干，利用陪同总统出访的机会，想要走私9200条免税的香烟进来，请问你们要做什么？
ขณะนี้บุหรี่ที่ลักลอบขนเข้ามาทั้งหมดถูกเจ้าหน้าที่กรมศุลกากรตรวจยึดไว้หมดแล้ว ทั้งนี้มีข่าวลือว่าผู้เกี่ยวพันกับคดีนี้ไม่ได้มีเพียงเจ้าหน้าที่กรมความมั่นคงแห่งชาติคนเดียว ซึ่งอัยการก็กำลังตรวจสอบหาข้อเท็จจริง กรณีดังกล่าวถือเป็นการละเมิดระเบียบวินัยอย่างร้ายแรง หลังทราบเรื่องประธานาธิบดีไช่อิงเหวินก็สั่งการให้ฝ่ายตุลาการดำเนินการตรวจสอบทันที
他有担任特勤人员，他现在已经调离现职，调离现职，然后来静候调查。总统是非常的震怒，那也责令国安局去做相关的调查，来追究他相关的责任。
กรมความมั่นคงแห่งชาติเผยว่าจะให้ความร่วมมือในการสอบสวนอย่างเต็มที่ เมื่อวานนี้นายเผิงเซิ่งจูอธิบดีกรมความมั่นคงแห่งชาติ และพลตรีจางเจียหัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัยทำเนียบประธานาธิบดีได้ลาออกเพื่อแสดงความรับผิดชอบ โดยมีนายหลิวหุยเชียนรองหัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัยทำเนียบประธานาธิบดีรักษาการแทน นักเรียนชายหญิงสวมเครื่องแบบกระโปรงเดินเข้าไปในโรงเรียนพร้อมกัน ที่นี่คือโรงเรียนมัธยมศึกษาตอนปลายปันเฉียวนครนิวไทเป เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาได้จัดงานเฉลิมฉลองก่อตั้งโรงเรียน และอนุญาตให้นักเรียนชายสามารถใส่เครื่องแบบกระโปรงมาโรงเรียนได้ ล่าสุดโรงเรียนก็ตัดสินใจผ่อนปลนกฎระเบียบเครื่องแบบของนักเรียน
站在尊重学生选择制服的自主性，那也重视学生的权利。男生穿着裙子跟女生穿着裤子，这其实是一样子的概念。我们最主要是希望透过这样子的修正，让同学能够尊重多元发展，然后尊重自主。
ทางโรงเรียนเปิดเผยว่าเดิมทีกฎระเบียบเครื่องแต่งกายจะต้องซื้อเสื้อผ้ากับโรงเรียนภายในโรงเรียนไม่สามารถใส่ชุดไพรเวทหรือชุดของชมรมต่างๆ นักเรียนชายต้องใส่กางเกงสีน้ำเงินเข้ม นักเรียนหญิงใส่กระโปรงหรือกางเกงสีน้ำเงินเข้มที่มีความยาวเหนือเข่าไม่เกิน 10 เซนติเมตร แต่หลังมีการแก้ไขกฎระเบียบตามที่ประกาศออกไปก็จะไม่มีการแบ่งแยกเพศชายหญิงเพียงแต่ต้องใส่เครื่องแบบนักเรียนจะกระโปรงหรือกางเกงก็ได้โดยมีสีหลักคือสีน้ำเงินหรือดำซึ่งนั่นหมายความว่านักเรียนชายสามารถใส่กระโปรงมาโรงเรียนได้ด้วย
学校就是没有说为了要让鼓励男生要来穿裙子进校而特地去修这个法，比较开放，女生也可以选择你今天要穿裙子或是裤子。
尊重多元的性别气质差异。
นักเรียนกล่าวว่าเป็นการเคารพความต้องการส่วนบุคคล หลังผ่อนปลนแล้วก็ต้องจับตามองต่อไปว่าจะมีคนจำนวนมากสนใจทดลองหรือไม่ ขณะที่กระทรวงศึกษาธิการไต้หวันกล่าวว่ายินดีที่เห็นโรงเรียนใช้วิธีหารือแบบประชาธิปไตยและทำลายกำแพงภาพลักษณ์เรื่องเพศสภาพ
很严重的，嘿，要封园两个礼拜。
การแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกยังคงเพิ่มขึ้น เมื่อวานนี้นครไทหนานพบผู้ป่วยไข้เลือดออกเพิ่มอีก 2 ราย ทำให้นครไทหนานมีผู้ป่วยที่ได้รับการยืนยันแล้ว 14 ราย เพื่อเป็นการป้องกันผู้ว่าการนครไทหนานจึงสั่งปิดสวนบาเคเมโมเรียลพาร์คเป็นเวลา 2 สัปดาห์
怕说他们把病毒带到公园里面，让公园的蚊子咬到他们的话，会传染到我们大部分的市民来活动的市民。
ผู้ป่วย 2 รายล่าสุดที่นครไทหนานเป็นคู่สามีภรรยาที่บ้านมีสมาชิก 6 คน อาศัยอยู่ที่หมู่บ้านฉงหมิงเขตตะวันออก สมาชิกที่เหลืออีก 4 คนมี 1 คนต้องตรวจอีกครั้ง ส่วนอีก 3 คนไม่มีอาการใดๆ และเนื่องจากครอบคลุมไปถึงสวนสาธารณะที่มีกรณีผู้ป่วยเกิดขึ้นทับซ้อนกันถึง 12 ราย กองอนามัยจึงต้องพ่นยาและสั่งปิดสวนสาธารณะเป็นครั้งแรกเพื่อป้องกันการแพร่ระบาด
是要先公布给人家知道说哪里还有地方可以运动这样。
我觉得他如果有需要你，他要封你也是要让他封啊，因为他一定有他的那个，对啊。
เพื่อป้องกันจึงต้องปิดสวนสาธารณะ ประชาชนส่วนใหญ่ให้ความร่วมมือแต่บางส่วนก็แสดงความไม่พอใจ
防疫初期哈，我们宁愿要料理从宽，该封园就封园。至于封闭多久，我们尊重专业。
เทศบาลตัดสินใจเพิ่มการป้องกันให้เข้มงวดมากขึ้น สถานการณ์ในอนาคตจะเป็นอย่างไรก็ต้องปฏิบัติตามแนวทางนี้ต่อไป หลังจากเริ่มปิดสวนสาธารณะบาเคเมโมเรียลพาร์คอย่างเป็นทางการแล้ว หากมีประชาชนฝ่าฝืนจะถูกลงโทษปรับตามกฎหมายเป็นเงินจำนวน 60,000 ถึง 300,000 เหรียญไต้หวัน